Ophtus ได้ซุ่มพัฒนาแว่นมาให้เรารู้มา 2 ปีครับ ในที่สุดมันก็มาแล้ว HOVER 2.0 ที่อัปเกรดเรื่องวัสดุให้สุดไปอีกขั้น กับ Nitinol วัสดุคุณภาพสูงเกรดเดียวกับหัวรบที่ยิงขึ้นไปในอวกาศ เพราะงั้นไม่ต้องสืบ จะบิดงอแค่ไหนก็กลับสภาพเดิมได้สบายๆ และด้วยเทคโนโลยี Physical Vapor Deposition คิดค้นโดย NASA ก็ทำให้ตัวแว่นหลุดลอกได้ยากมากๆครับ เบาเหมาะกับทุกเพศทุกวัยและทุกสไตล์การทำงาน ใส่อยู่บ้านก็ได้ออกข้างนอกก็ดี ตอนนี้มีส่วนลดพิเศษช่วงเปิดตัวด้วยนะครับ ใช้กับโค้ด Codex ได้ด้วย ลองไปดูได้ที่ Fanpage Ophtus เลยนะครับ Character Development มันคือสิ่งที่สำหรับผมนะครับสำคัญมากๆในทุกสื่อ จะหนัง นิยาย หรือมังงะ ถ้าถามว่าทำไม คือมันเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวละครที่เราเห็นที่เราอ่าน มันเป็นมากกว่าสิ่งที่อยู่แค่ในกระดาษครับทำให้เรารู้สึกว่านี่คือคนจริงๆ เป็นมนุษย์ที่มีหลายด้าน สามารถเติบโตขึ้นหรือตกต่ำลงเมื่อเนื้อเรื่องดำเนินไปทำให้เราเห็นพัฒนาการของตัวละครเมื่อผ่านเหตุการณ์ต่างๆ มา มีมิติมากขึ้นว่าง่ายๆ โดยเหตุนั้น ผมจึงไม่ค่อยสนใจมังงะ หรือดูอนิเมะที่มันไม่มีสิ่งพวกนี้เท่าไหร่ ตัวละครไม่รู้จักโต ไม่เรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาด เริ่มต้นเป็นยังไงตอนจบก็เป็นแบบนั้น อะไรพวกนี้มันค่อนข้างน่าเบื่อสำหรับผม แต่มันก็ใช่ว่าถ้าไม่มีการพัฒนาของตัวละครเลยจะเท่ากับเรื่องนั้นเรื่องนู้นมันแย่ บางเรื่องที่มันไม่มี ก็เพราะมันไม่จำเป็นจะต้องมี ขอยกตัวอย่างแบบเรียกบาทาซะหน่อย อย่าง One Piece ลูฟี่สำหรับผมนะครับ ตัวเขาก็ไม่ได้มี Character Development เพราะเขาไม่จำเป็นจะต้องมี เนื่องจากเป้าหมายตัวละครเนี่ยมันชัดมาก แต่จากที่ผมไม่ได้ติดตาม One Piece นะครับ ผมคงพูดอะไรไม่ได้มาก อาจจะต้องพูดว่า One Piece มีแหละ แต่อาจจะค่อนข้างช้า มันจะชัดเจนที่สุดก็ต่อเมื่อลูฟี่เริ่มคิดว่าการกระทำของตัวเขาเองมันทำให้ลูกเรือกลุ่มหมวกฟางตกอยู่ในอันตรายหรือเปล่า หรือเพื่อที่จะเป็นราชาโจรสลัดลูฟี่เขาพร้อมที่จะทำเรื่องชั่วไหม เอาจริงๆ Character Development ที่ดีคือเห็นได้ชัด แต่ที่สุดยอดคือเราแทบไม่เห็นเลย วงเล็บไว้ว่าถ้าทางเรื่องมันไม่ได้โฟกัสไปที่ตัวละครตัวละครเดียว เป็นสิ่งที่เราเรียกว่า Character Study และ Vinland Saga มันคือแบบนั้น Vinland Saga เป็นมังงะที่ based on มาจากเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ ตัวละครหลายตัวในเรื่องนี้เป็นบุคคลที่มีอยู่จริง แต่ถึงอย่างนั้นทางอาจารย์ก็ไม่ได้นำเสนอมันให้เป็นสารคดีครับ แต่เป็นสิ่งที่เรียกว่า historical fiction นำเรื่องในประวัติศาสตร์มาผสมเรื่องแต่งลงไป ซึ่งเอาจริงๆ Vinland Saga มันก็เป็นชื่อเรื่องที่มีอยู่จริงด้วยเช่นเดียวกันครับ มันไม่ใช่แค่ชื่อมังงะ หลักๆ แล้ว Vinland Saga มันคือเรื่องราวการตั้งถิ่นฐานและการค้นพบพื้นที่แถบอเมริกาเหนือครับ หรือวินแลนด์ คือตรงนี้เมื่อเราพูดถึงการค้นพบอเมริกา ในอดีตเราก็ถูกสอนมาใช่ไหมครับว่าคนที่ค้นพบอเมริกาคนแรกคือคริสโตเฟอร์โคลัมบัส นักเดินเรือชาวอิตาลี ค้นพบเมื่อราวปี 1492 1493 เรายกย่องเขาเรานับถือเขาเป็นบุคคลสำคัญ แต่ก็พอโลกเปลี่ยนไป มุมมองที่มีกับคริสโตเฟอร์ก็เปลี่ยนไปด้วยเช่นเดียวกันครับ เราไม่ได้มองว่าเขาเป็นคนสำคัญ เขาจะเป็นคนค้นพบอเมริกาได้ยังไง ในเมื่อตอนนั้นมันมีชนพื้นเมืองอยู่แล้ว แถมยังลือกันด้วยว่าโคลัมบัสก็ผิดพลาด คิดว่าที่ที่เขาอยู่คือเอเชีย จนมันเกิดเป็นเรื่องเล่าที่มา ว่าทำไมชาวอเมริกันพื้นเมืองถึงถูกเรียกว่าอเมริกันอินเดียน หรืออินเดียแดง อีกทั้งจากวีรกรรมปล้นสะดม ข่มขืน ลักขโมย และการสังหารหมู่ ในตอนนี้ก็น่าจะเรียกได้ว่า มันแทบไม่มีใครที่ไหนมองว่าโคลัมบัสเป็นบุคคลทรงคุณค่าแล้วครับ และจากการค้นพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์ มันก็มีให้เห็นด้วยแล้ว ชาวยุโรปที่ค้นพบอเมริกาจริงๆ คือลีฟ อีริกสัน เป็นไวกิ้งที่ได้ค้นพบวินแลนด์เมื่อราวปี 1000 ห่างกับโคลัมบัสเกือบ 500 ปี ซึ่งเรื่องราวฉบับมังงะ Vinland Saga มันจะเป็นการเดินทางของนักสำรวจชาวไอซ์แลนด์ที่มีอยู่จริงครับ นามว่า Thorfinn ตัวเรื่องจะให้เราเห็นตั้งแต่ชีวิตวัยเด็ก ได้รู้ว่า Thorfinn ผ่านเรื่องราวอะไรมาบ้าง และการตามหาวินแลนด์มาสำคัญกับเขายังไง ใครที่อ่านน่าจะทราบกันดีนะครับสำหรับ Thorfinn แล้ววินแลนด์มันเป็นมากกว่าสถานที่ จุดเริ่มต้นของ Vinland Saga ในตอนที่มันยังเป็นแค่ไอเดีย อาจารย์ยูกิมุระเขาสนใจในเรื่องราวของชาวไวกิ้งครับ ไม่ใช่แค่เฉพาะในด้านประวัติศาสตร์ แต่สนใจในเรื่องเล่าตำนานนิทานเลย แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เขาเขียน Vinland Saga ขึ้นมา มันก็จะเป็นเรื่องราวของราชาโอลาฟที่ 1 แห่งนอร์เวย์ที่ตัวเขาได้สูญเสียบัลลังก์ไป และต้องกลายเป็นทาส แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังสามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆมาได้จนสามารถกลับมาครอบครองบัลลังก์ได้สำเร็จ อาจารย์แกเลยอยากจะเขียนเรื่องราวของทาสคนหนึ่งครับ ที่ต้องฟันฝ่าอุปสรรคเช่นเดียวกันเพื่อไปให้ถึงจุดหมาย แม้ตัวเองจะเป็นทาสก็ตาม กล่าวคือในไอเดียแรก Thorfinn จะเป็นทาสนะครับ ที่เขาจะได้เจอปัญหามากกว่าราชาโอลาฟหลายเท่า ได้ประสบกับการกดขี่และความตกทุกข์ได้ยากของผู้คน ที่มันจะเป็นตัวทำให้ Thorfinn โดดเด่นกว่าใครคนอื่น แม้เขาจะไม่ได้มีร่างกายกำยำหรือมีทักษะในการต่อสู้ก็ตาม แต่ก็ไอเดียนี้มันถูกปัดตกไปทีหลังนะครับ และเปลี่ยน Thorfinn ให้กลายเป็นไวกิ้งแทน แต่เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมอาจารย์เขาถึงได้ตัดสินใจนำ Thorfinn มาเป็นตัวเอก ไม่ใช่คนุตไม่ใช่โอลาฟ ไม่ใช่แร็กนาหรือลีฟ คือ Vinland Saga เนี่ยมันได้รับแรงบันดาลใจมาจากหลากหลายอย่างครับ ส่วนมากมันจะเป็นเหตุการณ์ในอังกฤษปี 1013 ช่วงที่เกือบทั้งประเทศเนี่ยได้โดนเดนมาร์กครอบครองไปหมดแล้ว เป็นในเรื่องราวของราชาสเวนและลูกชายของเขา หนึ่งในนั้นก็คือราชาคนุตที่ต้องแย่งสมบัติจากผู้สืบทอดคนอื่น และแน่นอนเรื่องราวการผจญภัยของชาวไวกิ้ง คืองี้ครับ ในประวัติศาสตร์ของเราเนี่ย ชาวไวกิ้งแถบไอซ์แลนด์สแกนดิเนเวีย พวกเขามักจะบันทึกเหตุการณ์สำคัญต่างๆเอาไว้ โดยเฉพาะพวกวงตระกูล คนนั้นคนนี้เป็นลูกหลานใคร ไปเจอไปประสบอะไรมาบ้าง โดยเราจะเรียกมันว่าซาก้า เป็นในเรื่องของใครอะไรก็ชื่อนั้นต่อด้วยซาก้า Vinland Saga มันจึงเป็นเรื่องราวการเดินทางของชาวไวกิ้งไปอเมริกาเหนือ ซึ่งมันมีหลายเรื่องครับ แต่หลักๆแล้วจะเป็น Saga of Eric the Red ที่จะมุ่งเน้นเกี่ยวกับชีวิตและการเดินทางของ Thorfinn และภรรยาของเขากรูดิต แต่ว่าถึงจะมีเรื่อง saga เป็นของตัวเองก็เถอะนะครับ แต่ Thorfinn ก็เพิ่งโผล่มาในบทที่ 7 จาก 16 บทเท่านั้นเอง กล่าวคือ ข้อมูลทางประวัติศาสตร์ของบุคคลคนนี้มันน้อยมาก ตัวอาจารย์แกเลยหยิบมาเป็นตัวเอกของเรื่องครับ เพราะมันมีอิสระมากกว่า ส่วนทำไมถึงไม่เป็นแร็กนา คือแร็กนา รอดบอกนะครับ อยู่คนละรุ่นกันเลย อย่างที่บอกปีใน Vinland Saga เนี่ย มันประมาณพันนิดๆ แต่แร็กนาเขาตายเมื่อประมาณปี 865 นะครับ100 กว่าปีก่อน ข้อมูลที่ผมได้มาบอกว่า Thorfinn เขาเป็นลูกหลานของแร็กนาครับ ต้นตระกูลคือบยอนมนุษย์เหล็ก ส่วนอีก saga หนึ่งก็คือเฟรนเวติกา Saga หรือ Saga of the Greenlander ที่เกี่ยวกับการตั้งถิ่นฐานในกรีนแลนด์ของชาวไวกิ้ง และการเดินทางมาสำรวจอเมริกาเหนือ โดยนอกจาก Thorfinn แล้ว ใน Vinland Saga เนี่ยก็ยังมีตัวละครอื่นที่ base มาจากบุคคลที่มีอยู่จริงในหน้าประวัติศาสตร์เช่นเดียวกัน เยอะด้วย แต่ผมขอยกมาสัก 3 ชื่อแล้วกันนะครับ คนแรกคือลีฟ อีริกสัน ถ้าถามว่าใครที่มีพระคุณกับ Thorfinn มากที่สุดลีฟคือหนึ่งในชื่อที่จะขึ้นมาครับ ถ้าไม่ใช่ที่สุดเลยลีฟ อีริกสันในมังงะเขาเป็นเพื่อนของตอครับ พ่อของ Thorfinn และเป็นผู้ที่ค้นพบวินแลนด์ด้วยลีฟนั้นเขาเป็นเสมือนกับลุงของ Thorfinn เลยครับ เห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆลีฟทราบดีว่า Thorfinn เขาเป็นเด็กร่าเริงมากแค่ไหน จนกระทั่งเหตุการณ์การตายของพ่อของเขาที่มันได้ทำให้ Thorfinn หายตัวไป ซึ่งจริงๆก็คือได้ไปอยู่กับกลุ่มทหารรับจ้างที่สังหารพ่อตัวเองนั่นแหละครับ ขณะที่ Thorfinn สาบานจะล้างแค้น ก็ลีฟนี่แหละครับที่คอยตามหา Thorfinn อยู่หลายปี จนกระทั่งได้เจอกันช่วงหนึ่ง ในตอนนั้นเนี่ยด้วยความแค้นของ Thorfinn เองนะครับ มันก็ได้เปลี่ยนเขาให้กลายเป็นคนละคนไปแล้ว แววตาของ Thorfinn ในตอนนี้คือคนตายซากที่มีเป้าหมายแค่อย่างเดียว จากเด็กที่ชอบเรื่องราวการผจญภัยของเขา ตอนนี้สนแค่อยากฆ่าอยากล้างแค้นให้พ่อของตัวเองเท่านั้น และปฏิเสธที่จะกลับบ้านด้วย อย่างไรก็ตามลีฟก็ไม่ยอมแพ้ครับ เขาบอกว่าจะรอ Thorfinn กลับมา ซึ่งมันก็ไม่เป็นตามแผนสักเท่าไหร่ เนื่องจากไม่นานหลังจากนั้น ในเหตุการณ์ลอบสังหารราชาสเวน Thorfinn เขาได้เสียจุดประสงค์ในการใช้ชีวิตไปแล้ว และถูกขายกลายเป็นทาส ลีฟจึงต้องออกตามหาอีกหลายปีครับ จนเมื่อพบกันอีกครั้ง ในครั้งนี้เขาก็พบว่า Thorfinn ได้เปลี่ยนไปแล้ว เขามีเป้าหมายใหม่ และลีฟก็คือคนที่คอยช่วยเหลือ ซึ่งลีฟจริงๆในประวัติศาสตร์เนี่ยเขาก็คือบุตรแห่งอีริก the Red ครับ เคยเป็นบริวารของราชาโอลาฟ และเป็นผู้ที่ค้นพบกรีนแลนด์ ซึ่งมันมีอยู่ช่วงหนึ่งครับ ระหว่างที่ลีฟกำลังกลับกรีนแลนด์เพื่อไปเผยแพร่ศาสนาคริสต์ มันก็มีพายุพัดเขาออกจากเส้นทางทำให้เขาไปเจอกับวินแลนด์ทำให้ตาลีฟเนี่ยเขาได้รับฉายาลีฟ the Lucky โดยตัวลีฟอีริกสันจะเป็นตัวเอกในซีรีส์ไวกิ้งวาฮาร่าด้วยนะครับ เคยดูกันไหม คือซีรีส์ไวกิ้งที่ผมรู้จักเนี่ยมันมี 3 เรื่องนะครับ Vikings Vikings Valhalla แล้วก็ The Last Kingdom ใครเคยดูอันไหนก็บอกได้นะครับ คนที่ 2 คือคนุต ในมังงะคนุตเนี่ยเริ่มต้นจากการเป็นเจ้าชายขี้อายครับ จากที่เขาเป็นบุตรของสเวน ราชาผู้ทรงอำนาจ มาเลยทำให้ตัวเขาเติบโตมาอย่างยากลำบาก รอบตัวเต็มไปด้วยศัตรู แผนการเล่ห์เหลี่ยม มาเลยทำให้ตัวคนุตไม่คุยกับใครเลย ยกเว้นหัวหน้าผู้รับใช้ของตนเอง ทว่าหลังจากที่รู้จักกับ Thorfinn มันก็ได้ทำให้คนุตเปลี่ยนไปครับ จริงๆ Thorfinn เองนี่แหละ คือคนแรกที่คนุตคุยด้วย โดยในเรื่องคนุตเขาเป็นผู้นับถือพระเจ้าครับ แต่ก็ไม่เชื่อว่าความสงบสุขจะมีอยู่แค่บนสวรรค์เพียงอย่างเดียว เขาเชื่อว่าหากมีอำนาจ เขาก็จะสามารถสร้างความสงบสุขขึ้นมาได้ มาเลยทำให้นับตั้งแต่การตายของสเวน คนุตจะกลายเป็นราชาที่ต้องการรวบอำนาจทุกอย่างมาไว้กับตนเอง ถ้าไม่อยากให้ไวกิ้งก่อเรื่องปล้นสะดม ก็ต้องรวมกองทัพไวกิ้งมาไว้ใต้อำนาจเขา ซึ่งมันเป็นเป้าหมายเดียวกับ Thorfinn ครับ ความสงบสุข เพียงแต่คนละวิธีการเท่านั้น ส่วนคนุตในประวัติศาสตร์ เขาเป็นไวกิ้งหัวก้าวหน้าครับ นับถือคริสต์เพื่อพลังอำนาจ ถูกสอนเรื่องการทหารมาตั้งแต่เด็กโดยทอเคล the Tall ทอเคลคนเดียวกับในมังงะนั่นแหละครับ แล้วก็เป็นราชาองค์แรก ๆ ที่สามารถครองอำนาจเหนือดินแดนอังกฤษ เดนมาร์ก นอร์เวย์ เป็นเจ้าของอาณาจักรทะเลทางตอนเหนือทำให้ตัวเขาได้รับฉายาคนุต the Great สิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือตอนที่คนุตสั่งให้คลื่นหยุดครับ นั่นคือเหตุการณ์ที่มีอยู่จริง King Canute and the Tide เป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่าไม่มีสิ่งใดสามารถอยู่เหนือบัญญัติสูงสุดของพระเจ้าได้ และคนสุดท้ายแอสเคเลตผมขอเรียกแอสเคลนะครับ ในมังงะเขานี่แหละครับคนที่สังหารพ่อของ Thorfinn แบบไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดกันมาด้วย แต่รับจ้างมา แต่ก็ถึงจะเป็นแบบนั้นแอสเคลเขาสู้ไม่ได้เลยนะครับ พ่อของ Thorfinn เก่งมาก แต่สุดท้ายแล้วเขาก็สามารถสังหารตอได้อยู่ดี โดยการรุมยิงธนูใส่เป็นข้อตกลงกันนะครับ ไม่ได้เล่นสกปรก และหลังจากนั้นเพื่อแก้แค้นให้พ่อตนเอง Thorfinn เลยตามแอสเคลไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มในที่สุด โดยใช้งานสารพัดจนกระทั่งในตอนท้ายๆ เราก็รู้นะครับว่าแอสเคลเขาก็คือหนึ่งในคนที่คอยสั่งสอน Thorfinn นั่นแหละ เป็น father figure เลย อย่างที่ผมชอบที่สุด ก็คือตอนที่แอสเคลถาม Thorfinn ว่า หลังจากเขาตาย Thorfinn จะทำอะไรต่อ และ Thorfinn ตอบไม่ได้ ส่วนในเชิงประวัติศาสตร์แอสเคลแตกต่างจาก 2 คนแรกครับแอสเคลแลดไม่ได้อิงมาจากบุคคลไหน แต่มีต้นแบบมาจากหลายอย่าง ตั้งแต่ตำนาน นิทานของชาวไวกิ้ง เกี่ยวกับลูกคนสุดท้องในครอบครัว ไม่ได้ถูกคาดหวัง โดนดูถูกสารพัด แต่ก็สามารถก้าวผ่านคำครหา จนกลายเป็นคนเดียวที่ประสบความสำเร็จ หรือไม่ก็เรื่องของโอลาฟ the Peacock พ่อค้าสุดมั่งคั่งที่มีต้นกำเนิดจากทาส ทั้งสองเรื่องนี้ถ้าสังเกตนะครับ มันเป็นอะไรที่จากจุดต่ำสุดไปจุดสูงสุดนะครับ ซึ่งนอกจากนี้ในมังงะแอสเคลยังบอกด้วยว่าตัวเขาเป็นผู้สืบเชื้อสายของลูเซียส อาร์โทเรียส แคสตัส ยอดทหารชาวโรมัน ซึ่งเป็นหนึ่งในต้นกำเนิดตำนานกษัตริย์อาเธอร์ โดยนอกจากทั้ง3นี้แล้ว ที่ดังๆก็จะเป็นทอเคลนะครับ ลองไปหาดูกันได้ ต่อมาจะเป็น main หลัก ที่น่าจะมีติดเดียว Vinland Saga จะถูกแบ่งเป็น 4 part ครับ War สงคราม Slave ทาส Eastern Expedition การสำรวจฝั่งตะวันออก แล้วก็ Vinland ชื่อยังไม่เป็นทางการ เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ไปตามบทพวกนี้เลย แต่ขอบอกไว้ก่อน บท 3 กับ 4 เนี่ย น่าจะน้อยนะครับ เพราะ 3 มันไม่ค่อยมีเรื่องอะไรมาก ส่วน 4 เนี่ยก็ยังไม่จบ เริ่มจากบทแรกสงคราม การเดินทางของ Thorfinn เริ่มต้นจากความเคียดแค้นที่เขามีให้กับแอสเคลตครับ ในตอนนั้น การได้เห็นพ่อตัวเองตายไปกับตาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากเกินรับไหว ไม่ว่าจะสำหรับใครก็ตาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเด็ก ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นมันได้สร้างความเคียดแค้นอย่างหาที่สุดไม่ได้ขึ้นมา Thorfinn อยากจะล้างแค้นให้กับพ่อของเขามากๆ จนเรียกได้ว่าเขาแค้นแอสเคลมากที่สุดก็คือตอนนี้ครับ ตอนที่ Thorfinn เพิ่งถูกปิดตาด้วยความโกรธ ทว่าในตอนนั้นเองเขาก็กลับทำอะไรไม่ได้เลย Thorfinn เด็กมากๆ น่าจะอายุหลักเดียวด้วยซ้ำมันเลยทำให้ทางเลือกเดียวที่จะสามารถการันตีการแก้แค้นของเขาได้อย่างแน่นอน ก็คือการตามใช้ชีวิตอยู่กับคนที่เขาแค้นจนกว่าตัวเขาจะพร้อม แน่นอนครับ กลุ่มของแอสเคลเนี่ยไม่สนใจ มันเลยทำให้ Thorfinn ไม่มีแม้แต่อาหารจะกิน ต้องคอยเก็บเศษอาหารมาประทังชีวิต จนกระทั่งณจุดหนึ่ง จุดเปลี่ยนสำคัญของเขาศพแรก กลุ่มของแอสเคลได้โดนทหารโจมตีระหว่างปล้นสะดมหมู่บ้านแห่งหนึ่งทำให้ตัว Thorfinn เขาโดนลูกหลงไปด้วย ตัวเขาโดนโจมตีทว่าไม่รู้พระเจ้าเล่นตลกอะไร คนที่มาช่วยเขาก็คือแอสเคลเองทำให้หลังจากนั้น Thorfinn เขาทราบครับ ตัวเขาไม่สามารถอยู่เฉยได้อีกต่อไปแล้ว และได้ศพแรกในศึกครั้งนั้น Thorfinn เริ่มมีความคิดอยากจะลอบสังหารแอสเคลขณะหลับอยู่บ่อยครั้งครับ แต่ว่าด้วยสิ่งที่พ่อของเขาเป็นนะครับ นักรบผู้มีเกียรติ นักรบที่แท้จริง เขาจึงไม่สามารถทำแบบนั้นได้ มันเลยทำให้ Thorfinn ต้องตระเวนใช้ชีวิตอยู่กับกลุ่มของแอสเคลเพื่อรอโอกาสดวลกันแบบตัวต่อตัว ซึ่งถึงแม้แวบแรก มันจะดูเหมือนเป็นสิ่งที่มีเกียรติมากแค่ไหนนะครับ แต่นี่มันก็เป็นการกระทำที่ขัดกับคำพูดของพ่อของเขาอย่างสิ้นเชิง ทอบอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่า เพราะเขาไม่สมบูรณ์แบบเขาจึงต้องใช้ดาบ นักรบที่แท้จริงไม่ต้องการอาวุธ ความเคียดแค้น มันได้ทำให้ Thorfinn ฝึกอยู่ตลอดเวลาครับ เพราะถึงเห็นแบบนี้แอสเคลคือหนึ่งในคนที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องเลย เขาไม่สามารถคิดว่าพอได้ศพแรกแล้วจะสู้กับแอสเคลได้เลย ซึ่งในการแพ้ครั้งที่2มันคือตอนที่แอสเคลได้เอ่ยปาก บอกให้ Thorfinn มาอยู่ด้วยกันกับเขาแบบจริงๆจังๆ โดยมีข้อเสนอว่าถ้าทำงานให้เขาแอสเคลก็จะยอมสู้ด้วย Thorfinn ก็เลยยอมครับทำให้นับตั้งแต่ตอนนั้นตลอดหลายปี Thorfinn ได้สังหารคนไปมากมายเป็นผักปลาจนกระทั่งได้ develop ชุดความคิด ผู้ล่ากับผู้ถูกล่าถ้าไม่อยากตายเหรอ ก็ต้องเป็นคนฆ่า ต้องแข็งแกร่งเท่านั้นถึงจะอยู่รอด ไม่มีความเสียใจหรือรู้สึกผิดใดๆอีกต่อไป แต่มันก็มีช่วงที่น่าสนใจมากๆอยู่นะครับ คือ Thorfinn เนี่ยเขาได้โดนครอบครัวหนึ่งช่วยเอาไว้ครับ ซึ่งผมก็สัมผัสได้ว่า Thorfinn เห็นใจคนพวกนี้ เพราะหลังจากนั้นหมู่บ้านนี้เจาะจงครอบครัวที่ได้ช่วย Thorfinn ไว้ พวกเขาได้โดนกลุ่มของ Thorfinn ถล่ม ตัว Thorfinn ทำอะไรไม่ได้ครับ นอกจากต้องอยู่กับการตัดสินใจของเขาต่อไป เป็นจุดที่ Thorfinn ตระหนักได้ว่าสุดท้ายแล้ว เขาก็ไม่ได้ต่างอะไรจากคนที่เขาเกลียด โดยมันมีข้อสังเกตหนึ่งที่ได้ทำให้ตัวของ Thorfinn เนี่ยน่าสนใจยิ่งขึ้นไปอีก คือตัวเขาจะสังหารเฉพาะคนที่เป็นทหารเท่านั้น เป็นนักรบด้วยกันทำให้เราเห็นว่า แม้จะอยู่ในจุดที่ต่ำสุดๆแล้ว แต่ Thorfinn เขาก็พยายามสร้าง limit ขึ้นมากล่อมตัวเองว่าตัวเขาแตกต่าง เขาฆ่าคนที่สมควรโดน หรือคนที่คิดจะฆ่าเขาเท่านั้น ขณะที่กลุ่มของเอสเคลเนี่ยไม่สนเลยว่าใคร แต่สิ่งที่มันน่าเจ็บปวดมากกว่า คือ Thorfinn เขาทราบดีว่าเขาสามารถช่วยเด็กช่วยผู้หญิงพวกนี้ไปได้ แต่สิ่งที่เขาทำก็คือไม่ทำอะไรเลยทำให้ผมนึกถึงคำพูดของใครสักคนครับ ถ้าคุณมีพลังมากพอที่จะสามารถหยุดเหตุการณ์ร้ายๆได้ ก่อนที่มันจะเกิดขึ้น แต่คุณเลือกที่จะไม่ทำมันก็เท่ากับว่าเหตุการณ์นั้นมันเป็นความผิดคุณ Thorfinn ในตอนนี้แม้เขาจะพยายามกล่อมตัวเองมากแค่ไหน เขาก็ไม่ได้ต่างอะไรจากพวกเดนมนุษย์ฆาตกรพวกนี้ แถมความครึ่งๆกลางๆของเขา ก็ยังเป็นสิ่งที่รั้งไม่ให้ตัวเขาประสบความสำเร็จด้วย หลายๆ ครั้งแอสเคลมักจะเรียก Thorfinn ว่าไอ้โง่นะครับ เพราะถึงแม้เขาจะมีเวลานับ10 ปีให้แก้แค้น แต่ด้วยคำว่าเกียรติยศคำเดียว มันก็ทำให้ Thorfinn ล้มเหลวเรื่อยมา จนกระทั่งณจุดที่ทุกอย่างมันพังทลายลง การตายของแอสเคลมันได้ทำให้ Thorfinn แตกสลายครับ หลายๆ ครั้งเขาจะรู้สึกสับสนกับตัวเองว่า ควรจะรู้สึกยังไงกับแอสเคลดี ทั้งๆที่คนคนนี้ก็เป็นคนที่ฆ่าพ่อของเขาแท้ๆ แต่ก็ดันมาทำตัวเป็นพ่อคอยพร่ำสอนเรื่องต่างๆให้ และตอนที่ได้เห็นแอสเคลตาย มันก็ได้ทำให้เป้าหมายเดียวในชีวิตของเขามันหายไป พร้อมถูกซ้ำเติมโดยคำสอนสุดท้าย ถ้าเขาตาย Thorfinn จะทำอะไรต่อ ตลอด 10 ปีแอสเคลพูดคำว่าคนเรามักเป็นทาสของบางสิ่งบางอย่าง และ Thorfinn ก็เป็นทาสของความเคียดแค้น ในบทที่ 2 หลังจากที่แอสเคลได้ตายไป มันก็ได้ทำให้ Thorfinn หมดอาลัยตายอยากครับ เขาสูญเสียเป้าหมายในชีวิตไปแล้ว และจากการกระทำของแอสเคลมันก็ได้ทำให้ Thorfinn ถูกจับขายเป็นทาสให้กับเจ้าเมืองแห่งหนึ่ง ตลกร้ายอยู่เหมือนกันครับ ครั้งหนึ่งเคยเป็นทาสให้กับความแค้น แต่ว่าพอความแค้นหายไปแล้ว ตอนนี้เขากลับต้องกลายเป็นทาสจริง ๆ ซึ่งถือว่าโชคดีสำหรับ Thorfinn ครับ ที่เจ้าเมืองคนนี้เนี่ยได้มอบสิทธิ์ที่จะเป็นอิสระให้ ถ้าเขาสามารถหาเงินไถ่ตัวได้ แถมยังมอบวิธีการทำงานหาเงินให้อีกด้วย แต่ถึงอย่างนั้น Thorfinn กำลังอยู่ในจุดที่ทุกอย่างมันไม่มีความหมายครับ เขาเลยไม่แคร์ เขาไม่สนว่าตัวเองจะเป็นทาส ไม่สนว่าจะมีอิสระ ตอนนี้แค่ใช้ชีวิตไปวันๆ ไม่เห็นค่าของอะไรเลยแม้กระทั่งชีวิตตัวเอง อยู่ state เดียวกันกับโยฮันในมอนสเตอร์ครับ ชุดความคิดเดียวกัน ทว่าพอ Thorfinn ไม่มีความคิดที่จะแก้แค้น มันก็ได้ทำให้ความรู้สึกผิดเริ่มแสดงออกมาครับ เวลา Thorfinn หลับ เขาจะได้เห็นภาพของเหล่าวิญญาณของคนที่เขาเคยสังหารไป รู้สึกเหมือนถูกกลืนเข้าไปทั้งเป็น ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน เรียกว่าแม้จะไม่ต้องแก้แค้นแล้ว แต่จนกว่าที่เขาจะเข้าใจคำสอนของแอสเคลและความหมายของนักรบที่แท้จริง Thorfinn ก็จะยังไม่สามารถอยู่อย่างสงบสุขได้ จุดเปลี่ยนสำคัญในบทนี้คือตอนที่ Thorfinn ได้พบกับคนสองคนครับสเน็กและไอนาในตอนแรก Thorfinn เขาคิดว่าตัวเขาไม่ได้สนใจว่าตัวเองจะอยู่หรือตายทว่าเมื่อเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่คู่ควร เป็นอันตรายต่อชีวิตเขาจริงๆ ร่างกายของ Thorfinn ก็ทำทุกอย่างครับเพื่อเอาตัวรอด เป็นตอนแรกที่ทำให้ Thorfinn ทราบว่า ตัวเขาไม่อยากตาย อีกคนหนึ่งคือไอนาทาสที่ถูกส่งมาช่วย Thorfinn เต็มไปด้วยเป้าหมายในชีวิต อยากล้างแค้น อยากหนีจากการเป็นทาส โดยไอนาเขาคือคนที่คอยประคับประคอง Thorfinn อยู่ข้างหลังครับพร้อมรับฟังอยู่ตลอดว่า Thorfinn เคยเป็นใครมา ซึ่งสิ่งนี้บวกกับเรื่องของสเน็กมันก็ได้เริ่มทำให้ Thorfinn เหมือนจะกลับมาเป็นปกติ เริ่มแสดงอารมณ์ แต่ถึงอย่างนั้นแล้ว แม้ภายนอก Thorfinn จะเหมือนกับมีความสุขนะครับ แต่ด้านในก็ยังว่างเปล่าอยู่ดี เขายังไม่รู้ว่าตัวเองควรจะเป็นใคร หนึ่งในจุดที่สำคัญที่สุดในบทนี้คือหลังจากที่ Thorfinn โดนซัดสลบไปครับ ปล่อยให้ไอน่าสู้คนเดียว ตอนนั้นเขาฝันครับ เห็นวิญญาณของคนที่เขาเคยฆ่าไป และได้พบกับแอสเคลที่นั่นเขาเห็นว่าทุกคนกำลังสู้ในศึกที่ไม่มีวันจบ ไม่มีแพ้ ไม่มีชนะ ทุกคนที่นี่ล้วนเป็นศัตรูของกันและกันทว่าพอ Thorfinn ได้ยินสิ่งที่แอสเคลพูด ถ้าไม่อยากตกลงมาในนรกนี่อีก สิ่งที่ Thorfinn ต้องทำก็คือต้องปีนขึ้นไป การขอให้คนที่ตายไปแล้วให้อภัยมันไม่ได้ช่วยอะไร การสำนึกผิดและการยอมรับต่างหาก สิ่งที่ Thorfinn ต้องทำก็คือพาวิญญาณของคนที่เขาเคยสังหารไปกับเขาด้วย แบกรับมันไว้ และกลายเป็นนักรบที่แท้จริง จุดนี้มันได้ทำให้ Thorfinn ตระหนักได้ถึงเป้าหมายของตนเองครับ นับตั้งแต่ตอนนี้เขาจะไม่ใช้ความรุนแรงอีกแล้ว นับตั้งแต่ที่เขาตื่นขึ้นมา เขาจะเกิดใหม่ เปลี่ยนเป็นคนใหม่ ทว่ามันก็ไม่ได้ง่ายนักนะครับ มันยังมีอุปสรรคอยู่ เคทิลเจ้านายของเขากับคนุต เคทิลเนี่ยคือคนที่ปล่อยให้ความโกรธครอบงำอย่างสมบูรณ์ครับ และเผลอสังหารเพื่อนที่เป็นทาสด้วยกันเองของทั้งสองไป เป็นคนที่ถึงแม้จะพยายามปลดเปลื้องตัวเองจากความรุนแรง แต่ก็ต้องล้มเหลวเนื่องจากไม่สามารถคุมอารมณ์ตัวเองได้ เป็นสิ่งที่ทำให้ Thorfinn ตระหนักได้ว่าทำไมเขาถึงต้องเปลี่ยนเป็นคนที่ดีกว่าเดิม และจากการตายในครั้งนั้น มันก็ได้ทำให้ Thorfinn พร้อมกับไอนา ตั้งใจร่วมกันตามหาวินแลนด์ครับ สร้างดินแดนที่มันปราศจากการนองเลือดและการเป็นทาส วินแลนด์ที่ผมบอกไปว่ามันเป็นมากกว่าสถานที่ ก็คือมันเป็นการไถ่บาปของ Thorfinn ด้วยนั่นเองครับ ส่วนคนุตในตอนนั้นคนุตเขาต้องการทรัพย์สินของเคทิลครับเพื่อเอามาเป็นทุนทว่าเพื่อการนั้นแล้วมันจึงต้องมีการนองเลือด คนุตเขาเชื่อว่าพระเจ้าได้ทอดทิ้งไวกิ้งไปแล้ว ทำให้ชนชาวไวกิ้ง ไม่มีวันได้สัมผัสถึงความสงบที่แท้จริง ทว่าคนุตไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นเขาจึงต้องการอำนาจเพื่อพาชาวไวกิ้งไปสู่ความสงบที่แท้จริงโดย Thorfinn เขาพยายามให้คนุตไปจากพื้นที่ของเคทิลนะครับไม่ก็ขอให้เคทิลได้ออกไปก่อน จะได้ไม่มีการนองเลือดกันแน่นอนคนุตไม่ยอม ทว่าถึงอย่างนั้นแล้ว Thorfinn ก็ไม่ต่อต้านครับจากสิ่งที่แอสเคลกับพ่อของเขาได้แสดงให้ดูไม่มีใครในโลกเกิดมาแล้วเป็นศัตรูกันเลย การเข้าไปเข่นฆ่าคนที่ตัวเองไม่แม้แต่จะรู้จักมันเป็นสิ่งที่โง่มาก และเขาจะหนีถ้าหากคนุตเข้าโจมตีซึ่งความตั้งใจนี้มันก็ทำให้คนุตยอมรับครับ ทั้งสองมีเป้าหมายเดียวกันแค่ต่างวิธีการเท่านั้น ในณวินาทีที่ Thorfinn บอกว่าตนเองไม่มีศัตรูมันก็คือตอนที่เขาได้ทำลายห่วงโซ่และวัฏจักรของความเคียดแค้นได้สำเร็จ ไม่เป็นทาสของความเคียดแค้นอีกต่อไปและกลายเป็นนักรบที่แท้จริง บทที่ 3 มันคือตอนที่ Thorfinn ต้องทำทุกอย่างเพื่อเป้าหมายในการตามหาวินแลนด์ครับเขาต้องเดินทางไปกรีกเพื่อค้าขายหาทุนทว่าความต้องการนั้นมันก็ได้นำพาเขามาเจอกับบททดสอบความเชื่ออีกครั้ง Thorfinn ได้พบว่าตัวเองอยู่ในสงครามแต่นี่มันก็ยังเบาๆบททดสอบจริงๆของ Thorfinn เนี่ย คือการที่เขาได้พบกับฮิลครับผู้หญิงที่สูญเสียทุกอย่างให้กับไวกิ้งและกลุ่มที่ทำก็ไม่ใช่ใครอื่น Thorfinn นั่นเอง ที่ผมบอกว่าผู้ล่ากับผู้ถูกล่าประโยคนั้นถ้าจำไม่ผิดมันก็คือสิ่งที่ Thorfinn พูดกับฮิวในอดีตครับ ทว่าในตอนนี้ Thorfinn เขาต้องหาทางรับมือกับสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาจากการกระทำของตนเอง ฮิวเธอเหมือนกับ Thorfinn ในอดีตครับจะว่าแบบนี้ก็ได้ เธออยากล้างแค้นให้ครอบครัวขณะเดียวกัน Thorfinn เองก็ไม่อยากตอบโต้แล้วก็จะไม่ยอมตายด้วยเช่นกันมันเลยเกิดเป็นบททดสอบระยะยาวขึ้นมาครับ Thorfinn บอกกับฮิวว่า ตัวเขาเปลี่ยนไปแล้วไม่ใช่คนเดิมกับในตอนนั้น เขาจะไม่ใช้ความรุนแรงกับใครเลยพร้อมกับยื่นข้อเสนอหากตัวเขาแหกความเชื่อนี้ฮิวก็สามารถจัดการเขาได้เลยทว่าในตอนนี้เขาอยากให้ฮิวปล่อยเขาไปก่อน ฮิวก็เลยตกลงครับเพราะสภาพของ Thorfinn ในตอนนี้ มันไม่มีค่ามากพอให้เธอสังหารเธอเลยตั้งใจจะตามดู Thorfinn ไปเรื่อยๆบทที่ 4 หลังจากที่ Thorfinn ได้มาถึงวินแลนด์พวกเขาก็ตั้งรกรากขึ้นมาครับสร้างหมู่บ้านขึ้นมาทว่ามันก็ไม่ได้สงบสุข Thorfinn ต้องรับมือกับชนพื้นเมืองที่มีอยู่มาก่อนแล้วมันเลยเกิดเป็นความพยายามในการผูกมิตรแม้จะมีกำแพงภาษาก็ตามแต่ก็แน่นอนว่าชนพื้นเมืองไม่ได้มาอย่างเป็นมิตรทุกคนในตอนล่าสุดเนี่ยสงครามกำลังเดือดเลย คือบทที่ 4 มันยังไม่จบนะครับผมคงพูดอะไรไม่ได้มาก แต่ว่าสิ่งที่น่าจะอิมแพคที่สุดเท่าที่ผมเห็นในตอนนี้ คือสืบเนื่องจากบทที่ 3 ครับเพื่อดูว่า Thorfinn จะใช้ความรุนแรงอีกเมื่อไหร่ฮิวก็เลยติดตามมายังวินแลนด์ด้วยทว่าณที่แห่งนี้หลังจากได้เห็นความพยายามที่จะไถ่บาปของ Thorfinn ได้เห็นว่าเขาสำนึกผิดและพยายามมากแค่ไหนตลอดหลายปี มันก็ได้ทำให้ฮิวเธอทราบครับ มันไม่มีประโยชน์ที่จะจมปลักอยู่กับความแค้น เลยทำให้ในที่สุดฮิวเธอก็เอ่ยปากให้อภัย Thorfinn ครับ และตอนนั้นแค่คำพูดเดียวของคนที่ในตอนแรกเขาจำไม่ได้เลยด้วยซ้ำมันก็ได้ทำให้ความเศร้า ความเสียใจ ความรู้สึกผิดที่อัดอั้นมาตลอดหลายปีของ Thorfinn มันระเบิดออกมาในคราวเดียว เป็นซีนที่ต้องไปอ่านเองครับ สุดท้ายแล้วสำหรับผม Vinland Saga มันคือหนึ่งในสุดยอดมังงะในยุคนี้ครับ น่าเสียดายที่ยังไม่ได้รับความนิยมมากเท่าที่ควร แต่ผมเชื่อว่ามันจะกลายเป็นคลาสสิกในอนาคต เคียงข้างกับวากาบอน ฟูลเมทัลอัลเคมิสต์ berserk วันพีซ ดราก้อนบอล นารูโตะ เป็นมังงะที่ต้องอ่านสักครั้งในชีวิต ในวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
There is no life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly wish to be.